สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับและทุกท่านที่เกิด ในราศีมังกรนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิด ในราศีมังกรนะครับ ประจำเดือนพฤษภานะครับ ที่กำลังจะมาถึงเรามาดูกันนิดนึงครับว่า ช่วงพฤษภาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับ การงาน สุขภาพ ความรักนะครับ การเดินทาง สำหรับเราเอ่อสำหรับชาวราศีมังกรแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนพฤษภานี้นะครับ เรามาดูใบแรกกันเลยครับ การเงินนะครับใบแรกก็ตกสี่ไม้เท้านะครับ ก็ถือว่า สี่ไม้เท้าเนี่ย เป็นไพ่ที่บอกถึงความมั่นคงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในชาวราศีมังกร สำหรับการเงินในช่วง เดือนพฤษภาที่จะมาถึงเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยผมว่ายังเชื่อว่ายังมีความมั่นคงนะครับ ยังเอาตัวรอดได้นะครับ ถึง หลายๆท่านนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงเมษาถึงพฤษภานี้นะครับ แต่ สำหรับไพ่ราศีมังกรเนี่ยเชื่อว่านะครับ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่การเงินยังมีความเข้มแข็งนะครับ ยังมีความแข็งแกร่งอยู่ ยังมีความมั่นคงนะครับ เอาเป็นว่าง่ายๆเดือนนี้ สำหรับมังกรเนี่ยก็ยังไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน ถึงจะเดือดร้อนแต่ก็ สามารถแก้ไขปัญหานะผมเชื่อว่ายังมีเงิน support อยู่ในมือนะครับ มีเงินเก่าเก็บหรือว่าเป็นยังมีรายได้ใหม่ๆอะไรเข้ามาในมือนะครับทำให้เดือนนี้ถ้ามองในเรื่องของราศีมังกรเนี่ยก็ไม่เดือดร้อน ยังมีเงินใช้จ่ายได้ยังไม่ขาดมือนะครับ เดือนนี้ก็ถือว่าปะ เป็นอีกหนึ่งเดือนแล้วกันที่การเงินก็ยังมีความมั่นคงอยู่ยังยังมีสภาพเขาเรียกว่ายังมีสภาพคล่องอยู่นะครับ ถึงหลายๆคนเนี่ยจะ ประสบปัญหากันอยู่นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ แต่สำหรับมังกรเนี่ย พอไพ่ใบนี้ออกมาก็ต้องบอกว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะครับ คนที่ นะครับมีปัญหาเรื่องการเงิน ผมเชื่อว่าสามารถแก้ไขได้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการงานกันบ้าง เงินค่อนข้างที่จะจะดีนะ มังกร ทำไมถึงได้แต่ไพ่ดีๆนะครับ ก็ ช่วงนี้เขาตกงานกันนะครับ แล้วก็ เรื่องของการการเงินก็ไม่ค่อยจะดีกันในช่วงเดือนนี้นะครับ แต่มังกรจับมาเนี่ย เงินเนี่ยมีความมั่นคงนะครับ งานมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับสามถ้วย นะครับสามถ้วยหมายถึงการเฉลิมฉลองนะครับ ความสำเร็จ ที่ กำลังทำอยู่นะครับ มีความก้าวหน้า เออเอ๊ะมันหมายถึงอะไรนะครับ จะเห็นจากภาพนะครับสำหรับมังราศีมังกรเนี่ย ภาพไพ่สามถ้วยเนี่ย มันหมายถึงคนที่กำลังเฉลิมฉลอง นะครับ คนที่กำลังประสบความสำเร็จอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการงานในช่วงเดือนนี้ผมเชื่อว่า สำหรับราศีมังกรเนี่ย มีโอกาสที่จะขยับขยายนะครับ หรือประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างที่เคยลงแรงลงมือทำมาในอดีตนะครับ ถึงหลายๆท่านเนี่ยจะเดือดร้อนในเรื่องของการงานแต่ไพ่นะครับ ของมังกรออกมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะจะพูดยังไงเนาะมันก็ขัดความรู้สึกเหมือนกัน แต่ก็คิดว่าเป็นแค่บางท่านนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบพื้นฐานดวงเนี่ยไม่ได้มีไพ่ที่เป็นราศีอย่างเดียว ต้องไปดูให้มันครอบคลุมก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิด มันตรงอย่างเงี้ย ดูเฉพาะในเรื่องของราศีอย่างเงี้ย เดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนเลยที่การงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างที่ลงมือลงแรงเอาไว้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถถึงมีปัญหาก็มีคุณมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับถือว่ายังดีอยู่ครับในเรื่องของการงานคนตกงาน นะครับมีโอกาสที่จะได้งานเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องไม่เรื่องงานมีความพยายามนิดนึงนะครับ ไพ่ก็ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการงานและการเงิน นะครับจริงๆแล้วเชื่อว่า หลายๆคนเลยแหละช่วง ในช่วงนี้ผมเชื่อว่าคงจะลำบากกันอีก ยาวไกลนะครับแต่ว่าไพ่ออกมาอย่างนี้ผมก็คิดว่าคงจะเป็นราศีหนึ่งที่ มีความเตรียมพร้อมนะครับหรือเตรียมตัวไว้ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูเรื่องความรัก สิบไม้เท้านะครับสิบไม้เท้าก็ จริงๆแล้วสิบไม้เท้าเนี่ยมันไม่ได้ให้ผลเสียนะครับแต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ความ ครองคู่นะครับความที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ก็จริงๆแล้วผมถือว่าดีนะดีในเรื่องในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยแต่จะต้องเหนื่อยกับการบริหารครอบครัวนิดนึงนะครับ อันนี้เรื่องของคู่ครองหรือคนในครอบครัวก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ผมถือว่าพื้นฐานในเรื่องของ คนมีคู่เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับแต่เหนื่อยนิดนึงนะครับระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ไว้นิดนึงอาจจะมีปัญหาจุกจิกในช่วงเดือนพฤษภานี้นะครับเข้ามา ทำให้หงุดหงิดบ่อยครั้งนิดนึงในเรื่องของความรักนะครับคนที่ยังไม่มีคู่ นะครับถ้าเกิดรอได้ผมอยากให้รอถ้าเกิด พยายามมาในช่วงนี้จะค่อนข้างเหนื่อยนะครับก็รอรอไป นิดนึงนะครับอันนี้เป็นแค่ ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ อ่ะอันนี้มาดูสุขภาพกับการเดินทางกันบ้าง อืมจับได้ไพ่สามไม้เท้านะครับ ก็ จริงๆแล้วถือว่าดีนะครับไพ่ไม่ได้ให้ผลร้ายก็เป็นผลที่ ออกไปทางกลางๆออกไปทางบวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสุขภาพผมก็ถือว่ายังดีอยู่ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงในช่วงเดือนนี้นะครับสุขภาพ ก็ค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับอุบัติเหตุในการเดินทางไม่มีครับแต่ยังไงก็ตามนะครับไม่ว่าไพ่จะออกมาในแนวไหนดีหรือไม่ดีนะครับอย่าลืมว่า อันนี้เป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบของพื้นฐานดวงนะครับถึงไพ่จะออกมาแล้วบอกว่า ราศีมังกรเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าท่านยังมีดวงที่เป็นวันเกิดปีเกิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนต้องไม่ประมาทนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดูแล้วยังไม่น่าไว้วางใจนะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ ป้องกันตัวเองนะครับดูแลตัวเองนิดให้ดีนิดนึงนะครับ ก็จะปลอดภัยในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ขอให้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับมีความสุขตลอดไปและมีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีนะครับวันนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ